BOOM oh. สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ k i งด d o m p i l o t นะครับรีโก้ไทโยชาร์ทวิง n ันเพรส e ดเ d e นเดโมงชัวนะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟ ที่ลูกค้าสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ0897885858ครับหรือทางไลน์ครับ idline พิมพ์คำว่า s a v e house นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลีนิกตู้เซฟโดยช่างเหงนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับขอบคุณมากครับ